โทรศัพท์กิเลส ห้า จี ที่ทำให้พระใจแตก
जारे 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 पवन ऐसा कहीं।
ในโลกปัจจุบันที่เทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ โทรศัพท์ที่พัฒนาไปเป็นสมาร์ทโฟน ไม่ว่าใครๆก็ใช้กัน ตั้งแต่เด็กน้อย ผู้ใหญ่ ผู้สูงวัย หรือแม้กระทั่งผู้ทรงศีลที่เราเรียกกันว่าพระสงฆ์ พวกเขาเหล่านี้คือใคร พวกเขาคือนักบวชชายที่มีเป้าหมายสูงสุด คือการหลุดพ้นจากทุกข์ เป็นกลุ่มผู้สละทางโลก ขัดเกลากิเลส ศึกษาธรรมวินัย เป็นแบบอย่างให้กับญาติโยม เป็นผู้ที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีเงินทอง มีแต่จีวร บาตรกับธรรมะในใจ จากวิถีสละโลกกลายเป็นสไลด์ดูโลก พระส่วนมากมีสมาร์ทโฟนใช้กัน บางรูปใช้ iPhone สิบห้า Pro Max บางรูปก็ใช้ Samsung แต่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน ประเด็นคือมันเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ หรือก็คือเชื่อมต่อกับโลกที่เต็มไปด้วยกิเลสได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส บอกได้เลยว่าโลกอินเทอร์เน็ตมันคือหัวเชื้อที่ช่วยเพิ่มและกระตุ้นกิเลสแบบไม่รู้ตัว ยิ่งใช้ ยิ่งติด ยิ่งไถ ยิ่งเพลิน ยิ่งดู ยิ่งอยาก แต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสียเสมอไป พระบางรูปสามารถเข้าไปศึกษาพระไตรปิฎกเพิ่มเติมได้ แต่ก็สามารถเข้าไปดูโยมสีกา เต้นท่าโยกเอวได้เหมือนกัน ถึงยุคสมัยจะเปลี่ยนไป แต่กิเลสเก่าๆ ยังคงทำหน้าที่ได้เหมือนเดิมไม่มีแผ่วเลย สรุปแล้ว สมาร์ทโฟนเป็นเหมือนดาบสองคม ที่มีทั้งประโยชน์และโทษ ไม่ว่าจะกับพระภิกษุหรือญาติโยมอย่างพวกเราก็ตาม การไม่ยึดติดกับมัน และใช้ปัญญาไตร่ตรอง ใช้เท่าที่จำเป็น และนี่คือความท้าทายของพระในยุคดิจิทัล ที่จะต้องมีวินัยทางจิตวิญญาณที่เข้มแข็งมากขึ้นไปอีก และทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่ว่า พระจะใช้เทคโนโลยียังไง ให้ไม่หลงลืมหัวใจแห่งการสละจริงๆ ชาวพุทธทั้งหลายคิดยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกเราหน่อย ชอบกดไลค์กดหัวใจ ส่งไปให้หลวงพี่ที่รู้จักดู กดแชร์